เก๋งเล็กกระทัดรัดเครื่อง หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันเวอร์เวอร์ช่วงนี้น้ำมันแพงอยากได้รถที่ผ่อนถูกด้วยประหยัดน้ำมันด้วยและขนของได้เยอะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะพี่จ๋าเป็นนิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง อี นะคะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ราคาขายหน้าร้านวันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ค่างวดเพียงแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท พี่จัดไปเลยแม็กใหม่ยางใหม่หนึ่งชุด ตัวรถสีฟ้ารถมาจากจังหวัดแพร่นะคะ สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์อยู่นะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง เครื่อง สาม สูบสั่นเป็นเรื่องปกติแผ่นเพจอยู่ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายแบตเตอรี่เก่าใบบัวเปลี่ยนให้ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงไม่มีแผ่นกันความร้อนอยู่แล้วนะรุ่นนี้นะคะ แต่มีนี่มอกมานะคะ ทุกอย่างเดิมโรงงานเลยจัดให้แม็กใหม่ยางใหม่อีกหนึ่งชุดพี่จ๋าอันนี้ อาร์ อี สามสิบ นะคะน็อตดุมสีน้ำเงินโอ้ไม่ใช่น็อตดุมสีม่วงนะคะ หลอกลูกค้าเลยหลอกลูกค้าเลยสีม่วงก็บอกสีน้ำเงินนะพี่ดูภายในก่อนเลขไมล์ห้าหมื่นกระจกมองข้างปรับข้างระบบไฟฟ้ากุญแจรีโมทฟังก์ชันวิทยุนะแอร์เป็น manual เกียร์เป็นออโต้เบาะผ้ารอบคันนะคันนี้สวยสดงดงามนะคะแอร์แบ็กสองลูกนะห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลยพี่จ๋าเป็นเก๋งห้าประตูเบาะพับได้ใส่ของได้เยอะนะคะ นี่เลยรับประกันไม่มีติดแก๊สเออตูดเดิมท้ายเดิมห้วยนะคะนี่บอกแม่แรงอยู่ครบยางอะไรก็อยู่ครบนะคะคันนี้นะเติมนะคะ อี ยี่สิบ เบนซินเก้าสิบห้าได้แต่แนะนำนะถ้าประหยัดน้ำมันจริงๆก็ อี ยี่สิบ แหละพี่น้องมันราคาถูกอ่ะนี่ ให้ดูทุกมุมนะจ๊ะพี่จ๋าสวยสดงดงามอร่ามแท้เลยอ่ะใครสนใจอยากได้นะคะค่างวดเบากันแดดกันลมกันฝนแล้วก็ประหยัดน้ำมันคันนี้เลยเบอร์โทรปักหมุดให้แล้วด้านล่างทักมาโทรมารับรถแน่นอนครับผม